โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมนะครับ หนึ่งสองเก้าสาม SLAYER นะครับ และวันนี้นะครับผมนะ เราก็จะมาอยู่กันในรายการวิเคราะห์หมัดกันเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้ครับผมตามที่ผมได้พูดไปนะครับในคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปไอ้วิเคราะห์หมัด Super Human นะครับว่าผมเนี่ยครับใน part นี้จะมาทำในส่วนของทางด้านขาดำ วี สอง หรือว่า Death Step นั่นเองนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์หมัดในครั้งนี้เนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนกว่า part ที่แล้ว เนื่องจาก part ที่แล้วเนี่ยเป็นการทำครั้งแรกนะครับ ผมก็จะมีข้อมูลส่วนไหนที่อาจจะผิดพลาดหรือไม่ก็มันอาจจะมีบางส่วนนะครับที่แบบยังไงอ่ะมันดูงงๆนะครับ ก็ part นี้จะพยายามทำให้ดีขึ้นนะ ก็โอเคครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็จะแบ่งเป็นสาม part ด้วยกันนะครับ part แรกนะครับก็คือการรีวิว skill นะครับของหมัดนะ part ที่สองก็คือการวิเคราะห์อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ part ที่สามก็คือสรุปหรือว่าจบคลิปนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะ ไปเริ่ม part แรกกันได้เลยครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ซึ่งโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill แต่ละ skill กันเลยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ skill แรกนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Rocket Kick อันนี้นะครับ ผมเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์ Minecraft ก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมฟอนต์ผมเป็นงี้นะ skill แรกชื่อว่า Rocket Kick ครับผมก็มันจะเป็นการที่เราเนี่ยนะครับ ตั้งท่านะครับ แบบนี้แล้วก็พุ่งไปนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันจะเป็นท่าเหมือน Rider Kick เลยนะ อาจจะให้ดูอีกรอบนึงนะครับปึ๊บชาร์จแล้วแล้วก็โป้งครับ ใช้เป็นขาขวานะครับ ในการเตะออกไปด้านหน้านะนะครับ ก็ใช้มาร์ทหนึ่งร้อยไม้ครับผม cooldown ไวเอาเรื่องนะ แล้วก็เหมือนหมัดตัวนี้เนี่ยจะตัดเคนทุก skill ด้วยนะครับ หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ต่อมาครับ skill ที่สองมีชื่อว่า Vine Bullet นะครับ ก็คือเอ่อเป็นการนะครับ ยิงกระสุนออกจากขานะครับ ซึ่งเออเดี๋ยวเปิดฮาคีก่อน เดี๋ยวผมปิดเปิดฮาคีใหม่ก่อน เอ้าปิดเปิดไม่ได้ โอเค ก็มันจะเป็นการยิงไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ปุ๊บ นี่นะครับ ยิงค่อนข้างไกลนะครับ ผมว่ามันไกลเอาเรื่องเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือปึ๊บนะ แล้วก็ยิงไปนะครับ ไกลนะ แล้วก็ damage อยู่ที่ สามพัน นะครับ ก็แรงเอาเรื่องเลยนะ skill แรก damage เท่าไหร่อะโอ้ damage สองพันแปดนะครับ ก็หมัดตัวนี้ครับ ถ้าไม่ได้เปิดขาไฟมันจะไม่ได้แรงมาก โอเคครับ skill ที่ skill สี่นะครับ skill ที่สามก็คือมีชื่อว่า Vermilion Drill นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เออ นะครับ ก็มันจะเป็นการนะครับ ที่เราเมื่อเรากดไปเนี่ย ต้องกดค้างนะ มันจะเป็นการ เอ้าเชียเลย ไอ้มอนหัวควายฆ่ามันก่อน ผมไม่รู้เสียงเกมมันดังแค่ไหนนะ ก็ถ้าเกิดเสียงเกมดังเกินไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็โอเคนะ อ่ะนะครับ อ่า เมื่อเรากดค้างนะครับ มันจะเป็นการ พุ่งตัวขึ้นไปครับ แล้วก็ เอาขาครับเตะรัวลงมาเหมือนในอนิเมะเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าแต่ก่อนมันเท่กว่านี้นะ เพราะว่าแต่ก่อนมัน มันดูเฟี้ยวนะครับ ผมเคยใช้หมัดนี้ในการล่าค่าหัวด้วยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะต้อง ผมก็จะมีความชำนาญ ในหมัดตัวนี้อยู่นะ ผมใช้ล่าตอนประมาณผมยังไม่ถึง สิบ เอ็ม อะนะครับ ก็ ไล่ตบมาหลายคนเลย โอเคครับ skill V ครับ ก็จะเป็นการเปิดขาไฟเนาะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับ มันไม่ทำ damage แต่ตอนนี้เขาปรับมาให้มันทำ damage ได้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นการปุ๊บ นี่ครับ damage หนึ่งพันหกร้อยนะ ก็ไม่ได้แรงมากครับ แต่ว่ามันก็จะเพิ่ม damage ให้กับ skill อื่นด้วยนะ โอเคครับ ก็ skill Z นะครับ เวลาเราตั้งท่าเนี่ย มันก็จะมีพายุที่เป็นสี สีส้มๆนะ เหมือนเป็นเปลวไฟนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ดูไม่ชัด มอนแม่งตัด skill นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น พายุไฟนะครับ แล้วก็พุ่งไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดพุ่งใส่กำแพงเนี่ย มันจะมีไฟด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปุ๊บ โอ้ยเชี่ยไม่โดน อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะ โอเคครับ skill X นะครับ ก็ เราใช้ตรงพื้นนะ ปุ๊บ นี่อย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะมีไฟด้วยนะ ข้อพิเศษตรงนี้คือมันมีไฟด้วยนะครับ แล้วก็ skill C นะครับ ก็จะเป็นการที่เราพุ่งตัวขึ้นไปครับ แล้วก็ใช้ขาไฟ จะมีพายุเพิ่มเติมมาด้วยนะ เป็นพายุไฟนะครับ เอ่อ ก็สาเหตุที่ผมรีบนะครับ อาจจะดูรีบๆหน่อยนะ เออ นะครับ สาเหตุที่ผมรีบนั่นก็คือ ขาไฟไม่หมดไวครับผม แม่งแค่แป๊บเดียวแม่งก็หมดแล้ว แต่ว่า cooldown มันก็ไวขึ้นนะ แต่ก่อน cooldown มันนานมากครับผม มันนาน มันนานกว่านี้เยอะครับ แต่ว่าเหมือนเขาปรับมาใหม่ หรือผมรู้สึกไปเองเฉยๆ หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ โอเค เอาใหม่นะ เดี๋ยวให้ดู skill Z ใหม่นะครับ ตอนเปิดขาไฟ เวลาเรา ทุ่มมอนใส่พื้นเนี่ย มันจะมีไฟด้วยเห็นปะ หรือว่าใส่กำแพงมันจะมีไฟนะครับ แล้วไฟมันก็จะทำ damage ต่อเนื่อง damage สี่พันเลยนะครับ เพิ่มมาเกือบเท่านึงอ่ะ เออ คิดเอานะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ skill X ครับผม ก็ดูดิว่า damage เท่าไหร่ ปุ๊บ โอ้ย สี่พันครับผม ยังไม่ได้รวม burn นะ ถ้ารวม burn ก็น่าจะมี ห้าพันนะครับ เนี่ย burn แค่แป๊บเดียวก็ damage หกร้อยแล้วนะ เออ นะครับ แรงเอาเรื่องเลยนะ บวกกันก็เป็น ห้าพันแล้วนะครับ ต่อไปครับ skill C ครับ skill ที่ damage แรงมากครับ ก็ นะ น่าจะทำให้มอนตายได้เลยนะ ดูดินะครับ ก็จะมีพายุด้วยนะครับนะ มีพายุเปลวไฟแล้วก็ขา ปลายขามันก็จะมีเปลวไฟนะครับ อู้ damage เจ็ดพัน ธรรมดาที่ไหนอะนะครับ สำหรับขา ขาไฟ แล้วมันก็ตัดเคนด้วยนะ สำหรับ skill X นะครับ ตัดฮาคิสังเกตนะ ผมเคยเอาไป พี วี พี กับ เอ่อ เพื่อนผมอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะอาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะบางทีมันรีบเกินไปนะครับ ก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนถัดไปได้เลยครับผม โอเคนะครับนะสำหรับในส่วนของการวิเคราะห์นะครับผมนะครับได้ทำการนะครับ อัดคลิปนะครับในการเอ่ออะไร พี พี นะครับกับเพื่อนมานะครับซึ่งก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะหรรษาพอสมควรนะแล้วก็ค่อนข้างจะมั่วบ้านงานมากนะครับก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมว่ามันจะเป็นไงครับ
เอาทำไมวะ
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ก็ผมจะเอาช็อตไง
ไอ้แกแม่ง
หมดอะไรไร้สาระ
ช็อตอะไรไร้สาระนี่ไงล่ะคุณไอโดนคุณไอโดนจังหวะนี้
นี่ไงนี่ไง แล้วผมยังรอดผมยังรอด
เขาไม่ตาย
ก็จังหวะนี้ผมไล่ผมไล่คุณไอผมไล่ต้อนคุณไอ
กูเองอึดจังวะ มึงใส่หลวงกูหลอดบ่นี่
รอด รอดว่ายังไงครับ
จังหวะนี้ผมไล่ต้อนคุณไอยังไงแล้วคุณไอหายแล้วผมก็ยิงเรียบร้อยคุณไอตาย
มึงใส่หลวงกูหลอดบ่ดิ
นี่ไงล่ะ
ยังครับ
ทำไมต้องมาเกิดตรงนี้
นี่ไงล่ะ
ยังรอดครับผมยังรอดครับ
ด้วยวะ
ยังรอดอย่างนั้นเหรอเจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ยังรอดยังรอด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีไม่อ่อนโคตรดูอ่ะเอ้า
เออโดนโดนโดนเออ
เปิดเกณฑ์ไม่ทัน
เหี้ยกว่าจะตายแม่งเอ้ยต้องใช้การหมาหมูเตี้ยโลน
เจ้าน่ะได้เล่นดาบกวนตีนมากไป
เจ้านะมีแต่คนใช้ของเงือกไอ้เหี้ย ของเงือกอะไรปัญญาอ่อน แกทำไมเผากำกำ
เฮ้ ยเฮ้ย แทงเอ้ยเปิดขาไปโอ้โห
ตาย
ไม่ตายครับ นี่เห็นกูเลือดเต็มหลอนไม่ยังว่ากูตายตายกูถูก
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
โอ้เออ เออเออ เออเออ
อย่าเฮียอย่าสัตว์มันมีเปิดเค้นข้างอีกแล้ว
โอเคผมรู้ข้อดีและข้อเสียของขาไฟละ
กินค้างนะครับ ครับ ไปไหนนะ
แต่เขาครับ
แอร์ไลน์กับว่าออกกูละเงินไหล
กระชากโอ้บถือ
เอาเหรอ
นายเปิด ทาง
โอ้โหคุณไอซ์เปิดเผ่าอ่ะ
เองก็ยังเปิดน้องทำไมเขาเปิดไม่ได้
ก็รู้แต่ไม่เปิดต่อเลยนะไม่ก็น่าโมโหเหมือนกันนะ เจ้ารู้จักการตัดเคนบอ แล้วกูโดนตัดเคน
ว้าย อีลุ่มยอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะกูตายกูโดนหลอยตูด อย่าให้รู้นะใครไม่หลอยอ่ะ
ไหวเนาะไหวเนาะตอนแรกที่ลุ่มยองอยู่นี่ โอ้ยบักดีแม่งเปิดโปแล้ว
เจ้า ได้ตายไป
ปุ๊บเจ้าน่ะได้โดนและเจ้าก็ได้ตายไปแล้ว
ใช่ โอ้
อ้าว
โอ้ยเรียกมองฮิตบ็อกอยู่อีกมองก็นี่โอ้
จากการหลอยตูนะเปล่า
เสียง
โอ้ยหลอยไม่โดน
รอดครับยังรอด
ยังรอดยังรอดไอ้เหี้ยไม่ยังรอดไอ้สัตว์
โอ้โห ผลอ่าผลเกิดแล้วก็เป็นผลที่ขึ้นไปโตเค
จุกไงจุกจุก
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเกือบถึง
ตามทันไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตัดเคนว่ะ โอ้โหโดนใครว่าสี่ร้อยหกไอ้เหี้ย
ไงเป็นไง ทำได้หรือเปล่า
จะจุกทำไมวะผมก็เปิดเผ่า วี สี่ ไล่ต้อนเลย
ที่นี่ครับเขาเรียกว่าจู้
โอ้ยเหี้ยแม่งเป็นเป้านิ่งอ่ะ
มอนมาทูระวังไปตีอีเกตหนึ่ง
ว่า เป็นยังไงล่ะ
ไอ้เซนไม่นิ่งเอาเรื่อง
โอ้ใช้แต่กีตาร์บุ๊กอะไรพวกใช้กีตาร์บุ๊กมันจะอ่อน
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ใช้ไงกีตาร์บุ๊ก
ของมีให้ใช้ก็ต้องใช้ดิครับ
ไม่ใช้อะไม่ใช้ไม่ไม่ควรไม่ควรไม่ควรมันมัน
สเต็ปบอร์ดแจ็คสเต็ปบอร์ดแจ็คบอร์ดแจ็คเขาจะพูดอย่างนี้ของมีให้ใช้มันก็ต้องใช้ดิวะ
อย่าไปใช้อย่าไปใช้มันไม่ดีมันไม่ดีเดี๋ยวเขาบูชา ทำไมไม่เองไม่เล่นไฮไลท์วะ
ไม่ผมไม่เล่นไฮไลท์ผมผมไม่เล่นไฮไลท์อ่ะ
เล่นแต่ไฮโล
ผมเล่นยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้มันก็ไปเล่น
ไม่เล่นไฮไลท์เล่นไฮโล แล้วกูก็ตายโอ้
ยังยังไง
แม่งแฮร์รี่รันเดอร์อย่างเดียวอ่ะ
เนี่ยยังไง
เดี๋ยวเอาจริงละ
ยังไงเล่นยังไงก็ได้ของเองอะตายคนแรกโอ้โหเศร้าเลย
แต่ตายคนแรกวะอย่าให้รู้นะเมื่อกี้คุณอ่ะตายคนแรก
เห็นตึ้งอย่างที่มูมันในออสตาเลย
คุณอ่ะตายคนแรก
ไม่ตายครับ
นี่ไงล่ะ
เอาดิเอาดิยังยังยังไม่ตายเลยยังไม่ตาย
โดนไปสามร้อยไอ้เหี้ย
มันเป็นไร
ต่อคอมโบไม่ได้นะ ไม่รู้แล้วล่ะผมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผมบูได้ยังไงผมก็ไม่ตาย
เรียบร้อย
เรียบ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งหลอยตูดนะเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้วัว
เขาใส่สายฟ้ากันเบิดก็มีอยู่ผู้เดียวล่ะแปลกหมู่ใส่มังกร
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ใช้ปืนพิษไอ้ขวยเอ้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย ต่อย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 
โอ้ ไอ้กูโดนหลาด
ยัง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 รอดยังรอด
เริ่มทนไม่ไหวละ
ยังรอด
ตายตายตายเรียบร้อยตาย
เอ้ยติดไว้
อะไรว่าโดนมังกรขี่เฉยๆเมื่อกี้
ครับ
อุ้ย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 
โอ้ยกูถูกลุมยอง
ฮ่าฮ่าเจ้ารู้จักคำว่าเผ่าเงือกบอ
เดี๋ยวเจ้ารู้จักคำว่าลันมือบ่
ไม่รู้จัก
เจ็บเจ็บเจ็บหมดเจ็บหมด้
โอ ไอ้เหี้ยเอ้
เจ็บร้อยกระจอก
ยแม่ง ชุบวีสอง แม่งผมบอกเลยนะว่าไอ้ที่ผมชนะได้อะไม่ใช่เอ เอเดสเต็ปอะไม่ใช่ขาดำแหวกเว้ยแต่นั่นคือหอกคาตาคุริไอ้เรื่องหอกคาตา
มันเป็นมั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 นเป็นบารมีของเงือก
ไม่มันเป็นบารมีของหอกคาตาคุริ
นั่น ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยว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 ผมใช้พองมิก็รู้เรื่อง
โอ้ยบ่ตามหรอกไงเสียเวลา
ใช่หรือเปล่า
มันเสียเวลาอย่าไปตามเลย
โคตรชิวอ่ะ
ปุ๊บ เอ้าไอ้เหี้ยกูไปใช้สายฟ้าตรงไหนวะเนี่ย What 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 เล่นเหลือร้อยดิแล้วกูก็ตาย
เรียบร้อยโดนหลอยตูด
เริ่มทนไม่ไหวละเปลี่ยนดาบก่อน
มันจะมีใครบางคนนะที่แบบลืมเอาแอร์ไล่กูออกตลอดนี่
อ๋อ อะไรวะเมื่อกี้ผมเอา airline ออกแล้วนะ
โอ้เอาแอร์ไลน์ออก
อ๋อเมื่อกี้กูตีกูกูตีไม่เข้า
อยู่ที่อุตส่าห์คุ้มตีไว้ตั้งโดน
เมื่อกี้กูตีไม่เข้าเพราะกูลืมเปิด
ลีมันโป
เรียบร้อย
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซื้อโปรมาก่อนเดี๋ยวผมจะเอาดาบกระติกไปไล่ยิงหัวคุณ
ดาบโอเด้งไงหิ้งหัว
<laughs> ไลออฟ
กูมูไปไปทำเฮาทำเฮา
ไอ้เหี้ยไลออฟฟูมู
เอามันเอาบักลี่บักลี่
ตาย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 
ดุมยางมันดุมยางมัน
ตาย ตายตายตาย ตายตายกูเนี่ยตายเรียบร้อยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
แง
ไม่เป็นไร บักลี่แม่งบ่ตายโอ้โห ตรงนี้มึงใช้หลวงปู่หลอดวะ
กูไม่ไหวละกูเปลี่ยนหมัดละ ขาตัวนี้มันรู้สึกจะเล่นยากซะเหลือเกินเราค่อยไปหาช็อตเอาทีหลัง ก็ได้มานิดหนึ่ง
โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ พี วี พี ในครั้งนี้นะก็ นะครับ มันอาจจะนานหน่อยนะก็นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะตัดมาแค่ช็อตที่มันสำคัญสำคัญนะครับ ที่ผมสามารถที่จะเอามาพูดได้นะ จะได้คลิปมันจะได้ไม่ยาวมากขนาดนั้นนะครับนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อก่อนนะครับ โอเค ไป สำหรับช็อตแรกนะครับ ก็จะเป็นช็อตที่นะครับผมนะครับได้ทำการยิง skill X นะครับ ใส่เพื่อนผมนะครับ ที่ชื่อว่าคุณไอซ์นะก็นะครับจะเห็นได้นะครับนะว่าช็อตนี้เนี่ย skill X เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับ เวลาเราจะใช้ในการหลอยค่าหัวนะครับ ซึ่งนี่แหละนะครับเป็นข้อดีของ skill X นะครับ แต่ข้อเสียคือมัน hitbox นะครับไม่ค่อยกว้าง ถ้าเล็งไม่คมเนี่ยก็จะ เล็งไม่โดนเลยนะครับ อันนี้คือข้อเสียของ skill X นะนะครับอ่ะต่อไปนะครับช็อตช็อตที่สองนะครับก็จะเป็นช็อตที่ผมใช้ skill Z นะครับ ซึ่ง skill Z เนี่ยมันก็ hitbox น้อยเหมือนกันครับผม ข้อเสียของ Death Step เนี่ย หรือว่าขาดำ วี สอง เนี่ย คือ hitbox นะครับ มันค่อนข้างที่จะน้อยนะ ทุก skill เลยนะครับ นะ แต่ว่า damage เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องอยู่ แต่ถ้าใช้นะครับในการ พี วี พี เนี่ยก็ ยากนะครับ ส่วน skill C เนี่ยนะครับก็ สำหรับ skill C เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น skill ที่ใช้ยากที่สุด แต่ก็ damage แรงที่สุดแล้วนะครับ คือถ้าเกิดในเห็นในคลิปที่ผมไอ้นี่ใช่ไหมก็คือ ผมจะทำการใช้หอกคาตาคุรินะครับ ดึงเข้ามา จากนั้นก็ต่อด้วย skill C ครับผมเป็น combo ที่ผมคิดเองนะ นะครับ ก็ผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็น combo ที่ค่อนข้างที่จะโหดมากนะ แต่ว่า skill C เนี่ยนะครับ มันก็หลุดได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อมัน มันสามารถที่จะเปิดเคนหลบได้นะครับนะสำหรับ skill นี้นะครับ มันก็เลยมันก็อาจจะเสียเปรียบนะ ถ้าเกิดว่าคนสู้กับคนที่เปิดเคนเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนเล่นเนี่ยพลาดนะครับ ก็จะ โดนโดนตบอย่างแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับนะ ก็โอเคครับผมก็ เดี๋ยวก็ไปที่สรุปกันเลยนะครับ โอเคนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับนะสำหรับสกิล Z นะครับ เป็นสกิลที่ใช้งานนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับ แต่ว่า damage ก็แรงด้วยนะครับ แต่ข้อเสียคือ hitbox มันน้อย แล้วก็ระยะมันค่อนข้างที่จะสั้นครับผม เป็นสกิลเริ่มต้นนะเนาะ มันก็เป็นสกิลที่ดูไม่ค่อยไอ้นี่นะครับ แต่ว่ามันเท่นะครับ ส่วนสกิล X นะครับ ก็จะเป็นสกิลที่ใช้ในการหลอยค่าหัวได้นะครับ ใช้ในการ พี วี พี น่าจะเป็นสกิลที่ดูน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับนะสำหรับเอ่อแล้วก็นะครับสำหรับสกิล C นะครับเอ่อเป็นสกิลที่เหมือนจะเป็นตัวแบกของ Death Step เลยนะครับ เพราะมันเป็นสกิลที่เท่ที่สุด แล้วก็เป็นสกิลที่ damage แรงที่สุดด้วยนะครับ แต่ว่าความใช้ยากก็ใช้ยากมากที่สุดด้วยนะครับ ต้องมีหอกคาตาคุริหรือว่าดาบที่ทุกคนถนัดนะครับ หรือว่าจะเป็นดาบที่เอาไว้ล็อกเนี่ยมา combo นะครับนะ ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับสกิล C นะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับผมก็นะครับนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะนะครับ ก็เป็น part ที่สองเนาะสำหรับวิเคราะห์หมัดนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับไอ้เหี้ยแล้วกูพูดก็เยอะจังวะ โอเคนะครับ ก็ part ต่อไปนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นหมัดอะไรนะครับสำหรับ part ต่อไป โอเคนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
How careless we could be.